เมื่อแผ่นดินชายทะเลภาคตะวันออกต้องร้อนระอุจากเหล่าคนเถื่อน นาวิกโยธินหนุ่มต้องออกตามล่าตามล้างเหล่าทุรชนบนเส้นทางนอกกฎหมาย อินทรีบูรพา ตำนานทะเลสีเลือด อาชญานิยายจากปลายปากกาของ สุริยันศักดิ์ไธสง ตอนที่ สามสิบเก้า ที่สุด ข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจเฉพาะกิจของกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีร่วมกับทหารเรือจู่โจมเข้าจับกลุ่มตัวนักฆ่าทะเลอันดามันเลี่ยมกระเบนธงพร้อมช่วยเหลือสองตัวประกันนางนัดดาธำรงศิลป์และลูกชายที่เสือร้ายจับตัวไปจากบ้านพักออกมาได้เมื่อสองวันก่อนก็ถูกเปิดเผยต่อมวลชนณกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเกือบละเอียด ในการให้สัมภาษณ์ต่อหนังสือพิมพ์และทีวีพนักงานเจ้าของคดีได้นำตัวเลี่ยมจำเลยพร้อมนางนัดดากับลูกชายเจ้าทุกข์ออกเปิดเผยต่อสื่อมวลชนด้วย นอกจากนั้นพนักงานสอบสวนยังระบุข้อหาฉกรรจ์เลี่ยมกระเบนธงสมคบกับพวกใช้อาวุธปืนสงคราม เอ็ม สิบหก ยิงนายนิพนธ์หมื่นชื่นและร้อยตำรวจเอกประจันเนตรเงินพร้อมข้าราชการ ซี สาม ร่วมสองนายกับบ่อยประจำบาร์อีกหนึ่งนายที่ชลบุรีด้วยส่วนผู้อยู่เบื้องหลังฆาตกรรมดังกล่าวคือใครตำรวจท่านเลี่ยงอีก สองสาม วันคงได้ทราบเนื่องจากขณะนี้จำเลยยังปิดปากตัวเองไม่ยอมเปิดเผยหรือแย้งข้อกล่าวหาต่อพนักงานสอบสวนคล้ายจำนนพยานหลักฐาน ช่วงเวลาไล่ๆกับที่ตำรวจเฉพาะกิจบุกเกาะช้างเพื่อล่านักฆ่ามหากาฬจนจับกุมตัวได้นั้น ปรากฏว่าข่าวตำรวจกองปราบปฏิบัติการสายฟ้าแลบบุกจับสามนายตำรวจชั้นประทวนที่ใกล้ชิดท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรสอง พันตำรวจเอกวงเวทเมืองไพรข้อหาสมคบกันฆ่าเอกวิทย์คนใกล้ชิดอดีตผู้ใหญ่บ้านคนดังนายเปลวพระคุ้มอยู่กลางเมืองระยองได้สำเร็จไม่น้อยหน้าไปกว่ากองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ท่ามกลางข่าวที่สื่อมวลชนแพร่ออกไปทางหนังสือพิมพ์วิทยุและโทรทัศน์ติดต่อกันนับสัปดาห์เต็มได้ก่อให้เกิดเสียงล่ำลือไปทั่วเมืองกวีเอกในเชิงพนักงานสืบสวนสอบสวนจะปล่อยตัวนายเปลวพระคุ้มอยู่พ้นข้อหาในเร็ววันนี้คำลือคำเล่าอ้างดังกล่าวมีชาวบ้านให้ความสนใจสูงถึงขั้นมีประกาศยืนยันจากปากนักธุรกิจใหญ่ในจังหวัดระยองกลุ่มใหญ่ว่าร่วมกันเตรียมจัดงานฉลองรับขวัญณหาดสวนสนตำบลเพไว้ยิ่งใหญ่ไม่เบา ในขณะที่ผู้คนหลายวงการปีติปรีดากับข่าวจะมีการปล่อยตัวผู้ใหญ่เปลวเร็ววันนี้แพร่ไปทั่วมีกลุ่มคนที่ไม่พอใจอย่างยิ่งกับข่าวนั้นได้ส่งบริวารออกหาข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่อันเป็นมือเท้าของตนหาไม่ผิดไฟสุมสวง เขาคือนายสุรศักดิ์เจียประสิทธิผลหรือเสี่ยเล็กโปรโมเตอร์มวยชื่อดังย่านชายฝั่งทะเลตะวันออกนั่นเอง สำหรับเสี่ยเล็กหนุ่มเลือดมังกรวัยเบญจเพสนามนี้แต่เดิมไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของเม้งจ่ายบิดาในทุกกรณีนั่นเพราะคนหนุ่มอย่างเขาถือทิฐิไม่ต้องการก้าวขึ้นไปมีชื่อเสียงโดยบิดาเป็นผู้ดลบันดาลหรือบงการจึงเลี่ยงไปบุกเบิกวงการมวยและการพนันที่เขาถนัดกระทั่งกระชอนนามซึ่งก็ขัดกับความประสงค์ของเม้งจ่ายผู้หมายสร้างทายาทคนเดียวขึ้นแทนตนและเป็นเหตุให้พ่อลูกมีปากเสียงกันอยู่เนืองๆที่สุดแล้วเสี่ยเล็กก็โยกย้ายจากคฤหาสน์สีแดงหลังใหญ่ไปปลูกบ้านอยู่พร้อมสร้างค่ายมวยมาตรฐานใช้ชื่อสอสุรศักดิ์ที่ตำบลบ้านเพอันไม่ไกลจากบ้านฉางล่วงลังเดิมเท่าใดนัก ทว่าแม้อยู่ใกล้บิดาเสี่ยเล็กกลับไม่เคยเข้าหาบิดาบ่อยครั้งพบปะกันในงานสังคมระดับภาคหรือจังหวัดเขากลับคอยหลีกหลบการเผชิญหน้าบิดากว่าสามปีก็ถูกบิดาขอร้องให้กลับไปอยู่ที่บ้านหลังเดิมซึ่งเขาก็รับปากจะกลับเข้าบ้านเร็ววันนี้แต่ขอจัดมวยนัดสำคัญที่ชลบุรีให้เสร็จเรียบร้อยเสียก่อน จวบจนบิดาถูกโชดหัวโตกับพวกรุมถล่มยิงเสียชีวิตนับแต่นั้นมาความคิดที่ไม่ปรารถนาอาศัยอิทธิพลบารมีบิดาเพื่อก้าวขึ้นสู่ความมีชื่อเสียงก็หมดไป เสี่ยเล็กใช้บ้านพักเป็นค่ายมวยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์และกลับเข้าอาศัยยังคฤหาสน์ราคานับสิบล้านพร้อมปณิธานล้างแค้นให้บิดาซ่อนงำอยู่ในใจตลอดมา ขณะนี้นาฬิกาเรือนใหญ่ภายในห้องโถงคฤหาสน์สีแดงบอกเวลาเที่ยงเศษหนุ่มผิวขาวร่างกายกำยำหวีผมเรียบในชุดลำลองอยู่กับบ้านถอดร่างอยู่บนโซฟาเคลื่อนไหววางนิตยสารหมัดมวยลงบนโต๊ะกระจกใกล้กับเครื่องโทรศัพท์สองเครื่องสีแดงกับสีขาวอันใช้สื่อสารภายในและภายนอก ใกล้ๆกับเครื่องโทรศัพท์มีถ้วยกาแฟดำเหลือประมาณครึ่งถ้วยเย็นชืดพร้อมกาน้ำชาขนาดเล็กลายครามสวยสะดุดตาปลายเท้ามีกองหนังสือประเภทหมัดมวยและหนังสือพิมพ์วางระเกะระกะกว่าสิบเล่ม ต่อมาหนุ่มเลือดมังกรลุกนั่งมือหนึ่งเสยผมปลกหน้าให้เข้าทีหนุ่มหนึ่งร่างสูงใหญ่ผมหยิกฟูสวมเสื้อฮาวายกางเกงดำเลี้ยงมือปืนคนสนิทอดีตเจ้าพ่อบ้านฉางปรากฏตัวขึ้นหน้าห้อง ทายาทโทนเม้งจ่ายถามทันควัน รู้ผลไหมเลี้ยงทราบแล้วครับเสี่ยเลี้ยงตอบเสียงดังมาใกล้ๆผมอยากรู้รายละเอียดผมมากับท่านรองวงเวทแกอยากปรึกษาธุระกับเสี่ยครับหนุ่มวัยเบญจเพสสะดุ้งใจแปลบลุกขึ้นยืนถามเสียงดัง เลี้ยงรับรองท่านที่ไหนศาลากลางสระครับแล้วเรื่องผู้ใหญ่เปลวได้ข่าวยังไงปล่อยตัวแน่ครับท่านรองวงเวทบอกผมอะไรวะเสี่ยหนุ่มหลุดปากทำไมมันปล่อยกันง่ายๆแบบนี้ผมไม่ทราบครับเดี๋ยวเสี่ยลองคุยกับท่านรองดูเถอะครับ โดยไม่ชักช้าเสี่ยหนุ่มก้าวยาวๆผ่านสมุนคนสนิทบิดาออกจากห้องพักผ่อนสำหรับคนในตึกใหญ่มุ่งหน้าสู่ศาลาทรงไทยกลางน้ำทันที ที่ศาลาทรงไทยหลังเล็กกลางสระน้ำขณะนี้ชายไทยวัยห้าสิบปีร่างสูงสันทัดผิวขาวแต่งกายด้วยชุดซาฟารีสีน้ำเงินยืนหลบแดดลักษณะมือไขว้หลัง จ้องตาไปยังสระน้ำดุจดังกำลังชมปลาฮุบน้ำโพงผางเสียงย่างเดินบนสะพานไม้ดังบอกอาคันตุกะสูงวัยหันไปมอง เสี่ยหนุ่มกระทำคารวะผู้อาวุโสกว่าพี่นอบพี่เฒ่า สวัสดีครับท่านรองเชิญข้างในห้องครับท่าน ท่านรองวงเวทยิ้มสดชื่นพลางเดินตามเข้าไปยังห้องรับรองขนาดกระทัดรัดโล่งโปร่งรับลมได้ทุกทิศทาง ทั้งคู่ต่างทรุดนั่งยังเก้าอี้นวมฝั่งตรงข้ามกันคนรับใช้หญิงวัยราวๆยี่สิบกว่าปีนำเบียร์สองขวดพร้อมอาหารว่างมาเสิร์ฟและล่าถอยกลับไปเสี่ยหนุ่มลุกขึ้นรินเบียร์ที่ท่านโปรดกว่าเมรัยทุกประเภทให้พร้อมกับของตนแล้วเชื้อเชิญเสียงนุ่ม เชิญก่อนเลยครับท่านขอบคุณ จากนั้นสองชายต่างวัยจึงร่วมดื่มกินและสนทนากันถึงผลงานที่ตำรวจชลบุรีบุกจับเลี่ยมกระเบนธงตามข่าวหนังสือพิมพ์ในเชิงแสดงความคิดเห็นซึ่งท่านรองกำลังชี้แจงผลกระทบถึงทนายพลธำรงศิลป์ยังมีเหตุผล สรุปแล้วคดียิงที่ดินจังหวัดกับรองสารวัตรประจันและพวกพวกทนายพลคงดิ้นไม่หลุดถ้าไอ้เลี่ยมเผยความจริงเพราะพยานเอกสารของเอกวิทย์มันแน่นหนา จึงอยู่ที่ว่าไอ้เลี่ยมจะซัดทอดว่าทนายพลเป็นผู้จ้างวานหรือเปล่าตอนนี้ลำพังตัวทนายพลดูเหมือนจะคลั่งหนักลูกเมียญาติพี่น้องยังไม่รู้จักท่านผู้การได้ทำหนังสือถึงท่านอธิบดีกรมตำรวจขออนุมัตินำตัวไปบำบัดรักษาแล้ว แบบนี้คงฟ้องศาลไม่ได้ละมั้งครับเสี่ยหนุ่มกังขา ก็จนกว่าแพทย์จะยืนยันความปกติของร่างกายและจิตใจ เสี่ยหนุ่มผงกศีรษะรับทราบพลางเปลี่ยนเหตุถามถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบิดาซุ้มเสียงสุภาพ ได้ข่าวว่าท่านเตรียมขออนุมัติปล่อยตัวผู้ใหญ่เปลวใช่ไหมครับประโยคคำถามดังกล่าวทำเอาท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรสองรอบสูดหายใจเบากริบสีหน้าหม่นกล่าวเสียงขรึมไม่ดังนัก เสี่ยถามมาก็ดีแล้วเพราะผมเองก็ไม่ค่อยสบายใจนักที่เป็นผู้ขออนุมัติจับแกและกลับปรากฏหลักฐานพยานในภายหลังยืนยันว่าผู้ใหญ่เปลวไม่มีส่วนร่วมในการตายของบิดาคุณ ท่านเชื่อเรื่องที่ไอ้เฒ่านั้นไม่ได้บงการหรือเปล่าในเมื่อมือปืนทุกคนเป็นคนของมันน้ำเสียงเสี่ยชักดังแรงขึ้น พันตำรวจเอกวงเวทเมืองไพรวัยครึ่งศตวรรษทำหน้าเบื่อหน่ายก่อนแค่นคำกล่าว อำนาจเงินกับอิทธิพลผู้ใหญ่เปลวมันขลังทั้งกรมทั้งกระทรวงจึงเล่นผมหนักมิหนำซ้ำตำรวจใกล้ชิดผมยังถูกกองปราบจับไปแล้วสามคนเสี่ยคงรู้จากหนังสือพิมพ์ ทั้งสามคนเป็นผู้ยิงเอกวิทย์จริงเหรอครับจริงท่านทิ้งคำเข้มเรื่องแร่เถื่อนละมั้งครับท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรสองส่ายหน้า จะว่าสาเหตุมาจากแร่เถื่อนก็คงไม่ผิดแต่ก็ไม่ตรงเป้าทีเดียวจากการที่ผมรับฟังจากทนายพลกับคุณพ่อของเสี่ยต่างพูดว่าถูกผู้ใหญ่เปลวหักหลังแร่เถื่อนมูลค่ากว่าสองล้านโดยให้เอกวิทย์เป็นผู้ดำเนินการต่อมาภายหลังคุณพ่อของเสี่ยกับทนายพลก็ได้หักหลังเอกวิทย์บ้างเพื่อเอาเงินทุนคืนก็เลยถูกผู้ใหญ่เปลวสั่งเอกวิทย์กับสมุนตามล่าทั้งสองคน ทนายพลกับคุณพ่อเสี่ยไหวตัวทันก็เก็บตัวเงียบและหลังจากนั้นผู้ใหญ่เปลวก็ถูกลอบฆ่าโดยลูกน้องทนายพลกับลูกน้องคุณพ่อของเสี่ยแต่รอดมาได้ราวกับปาฏิหาริย์นับจากนั้นมาผู้ใหญ่เปลวก็เลยตั้งหน่วยล่าสังหารขึ้นล่าชีวิตคุณพ่อของเสี่ยกับทนายพลจนต้องเก็บตัวกันอีกครั้งจวบจนกระทั่งเอกวิทย์ถูกยิงตายซึ่งยังไม่รู้ผู้ใดอยู่เบื้องหลังชัดเจนระหว่างนั้นเองที่ผู้ใหญ่เปลวไปพบผมขอให้สืบสวนคดีให้ได้ขอให้ได้ตัวคนร้ายภายในสามวันซึ่งใครมันจะไปทำได้เลยบอกให้แกใจเย็นไว้ขอเวลาสืบสวนเหตุสักสองอาทิตย์แล้วจะแจ้งให้รู้ภายหลังแต่ก็ช้าไปคนของผู้ใหญ่เปลวชิงลงมือเก็บคุณพ่อของเสี่ยก่อนผมจึงจำเป็นต้องตัดไฟแต่ต้นลมขออนุมัติจับกุมตัวผู้ใหญ่เปลวเพื่อระงับการเข่นฆ่าลงซึ่งความผิดพลาดอันนี้แหละที่ผมต้องปลีกเวลามาคุยกับเสี่ยว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปหากผู้ใหญ่ถูกปล่อยตัว เสี่ยหนุ่มนิ่งตรองขณะความรู้สึกตามสัญชาตญาณอย่างหนึ่งบอกถึงการมาของท่านรองผู้บังคับการภูธรสองซ่อนงำความเร่าร้อนไว้และตนอาจสามารถปลดเปลื้องได้จึงเรียบเคียงถามแทนคำตอบ แล้วตำรวจที่ถูกจับข้อหาฆ่าเอกวิทย์ทำจริงหรือเปล่าครับ คิดว่าจริงเพราะระยะหลังจ่าเทียวมักคลุกอยู่กับคุณพ่อของเสี่ยกับทนายพลก่อนเอกวิทย์ตายจบคำท่านรองยกแก้วเบียร์ขึ้นดื่มโปรโมเตอร์มวยชื่อกระชอนจุดบุหรี่สูบสายลมบ่ายโชยพลิ้วเสียงปลาในสระฮุบน้ำโผงผางอาทิตย์เฉียงดวงไปทางทิศตะวันตกฟ้าสีฟ้าหม่นแทบล้างปุยเมฆ ท่านครับเสี่ยหนุ่มขานเบาแผ่วหืม ท่านคงทราบว่าผมรับบริหารธุรกิจคุณพ่อทั้งหมดรวมทั้งงานเหมืองที่ถูกปิด ทำไมเหรอ คุณพ่อเคยบอกว่าท่านมีมือดีอยู่เยอะและไม่ใช่คนระยองเคยรับงานให้ท่านหลายครั้งเท็จจริงแค่ไหนครับท่านขอประทานโทษนะครับ พลันผู้อาวุโสกว่านึกและยิ้มในใจแต่แซงทำอึ้งพินหน้าไปมองทางอื่นโปรโมเตอร์มวยผู้หมายส่งตัวเองขึ้นแทนบิดารอบสังเกตทีท่านายตำรวจใหญ่ครูเดี๋ยวก็เสริมคำต่อนุ่มนวลผมทราบมาว่าสถานะของท่านตอนนี้กำลังย่ำแย่ทั้งการเงินกับลูกน้องรอบข้างผมเองมีงบอยู่สามล้านให้ท่านครับ ท่านรองแซงสะดุ้งเฮือกคิ้วเลิศจ้องหน้าเสี่ยรุ่นลูกคล้ายกังขาผู้ด้อยอาวุโสกว่าแต่บินเหนือผู้คนในวงการมวยการพนันก็มิใช่ย่อยเหลี่ยมขู่เสริมคำชัดเจน คุณพ่อบอกว่าคนของท่านเยี่ยมมากไม่ใช่เหรอครับนายตำรวจย้อนเสียงเข้ม เสี่ยกำลังพูดถึงผู้ใหญ่เปลวละมั้งครับ จะมีใครอีกล่ะครับที่เป็นหอกแทงคอหอยผมอยู่ขณะนี้ สามล้านแค่นั้นเหรอสำหรับชีวิตคนที่กำธุรกิจนับไม่ถ้วนไว้ในมือผมขอให้เสี่ยตรองช้าๆเพราะการตายของผู้ใหญ่เปลวหาใช่ว่าเสี่ยสามารถล้างแค้นสำเร็จเท่านั้นแต่มันหมายถึงธุรกิจนับพันล้านทั้งของผู้ใหญ่เปลวกับทนายพลซึ่งไม่มีทางพ้นคุกแล้วนะ ผมไม่ได้หวังถึงปานนั้นครับท่านแต่มันก็จะตกถึงมือเสี่ยในที่สุดแม้กระทั่งผลประโยชน์จากเหมืองแร่งั้นต้องขอประทานโทษท่านกรุณาลองเสนอราคาใหม่ดูสิครับสิบล้าน เสี่ยหนุ่มอุทานโอ้โห สูงเหลือเกินครับท่านลดลงบ้างกว่านี้เถอะครับนายตำรวจใหญ่พลิกนาฬิกาข้อมือดูเวลาแล้วหันไปกล่าวห้วนๆ ผมต้องขอตัวก่อนแล้วครับมีนัดสำคัญเสี่ยหนุ่มรั้งไว้เรื่องผู้ใหญ่ล่ะครับว่ายังไงเจ็ดล้านขาดตัวตกลงเมื่อไหร่โทรนัดหมายได้ครับครับท่านโปรโมเตอร์คนดังรับคำนุ่มนวล